สวัสดีครับนี่คือรายการ ZeRoLek Gaming ในอยู่กับผม Zerolek นะครับและเกมที่คุณกำลังชมตอนนี้ก็คือ Counter Strike Go นั่นเองนี่เป็นเกมใหม่ที่ผมได้ซื้อมาแล้วก็มาแข่งให้ดูเลยนะครับ เป็น part ๆไปเรื่อยเลย ตอนนี้เราอยู่ทีมฟ้านะเพิ่งเข้าเกมมาปุ๊บแม่งก็ชนะเกมเลย โอ้โหแบบไม่น่าเชื่อนะ อีกเปลี่ยน deathmatch นั่นเอง เปลี่ยน map ใหม่ โอ้โหเดี๋ยวรอโหลด map เสร็จปุ๊บผมก็จะกดไอทีนะครับ รอไม่ก่อนเลยฮ่า ได้ฝึกโหลด map เสร็จแล้วก็เข้ามาเล่นเลยนะเป็นฝั่งนี้เลยต้องเป็นฝั่งตำรวจนะฮะมาถึงโอ้โหมาถึงก็ได้บูเลยไอ้นี่ใครไอ้นี่ใครเอ้า เป็นนักสีเป็นตัวละคร อีจะหนีไปไหนเอ้ยโอ้โห ผมเล่นเกมนี้ไม่เก่งด้วยผมเล่นเกมนี้ไม่เก่ง เฮ้ยโอ้โหผมแม่ง กาวแบบซอกกราวขนาดหนัก โอ้โหมาถึงก็เล่นผมเลยนะครับผม ขอบอกนะผมเล่นเกมแนวแบบพวก อันนี้แอดไม่เก่งเท่าไหร่นะไม่เก่งเท่าคนเทพเลยนะ ขอเถอะช่วยกันบาย โอ้คนอื่นไม่มีปืนแล้วผมยังไม่มีเลยโอ้โหแม่ง ไม่ใช่พกกับมีดนะกดที่ขวาไปเลยโอ้โหเทพซ่ามาก อ้าวเฮด โอ้โหเพื่อนเราเก็บเทพมากครับผม มีการยิงกันอยู่ อาจจะมีอะไรบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ อู้ดอบนั่นเองเทพมาก ไปผมมาตามเพื่อนไปเรื่อยๆใช้มีด คิวช่วยเพื่อนนั่นเอง ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน อุ้ยเพื่อนตาย sniper ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเอาแหละครับผม โอ้โห อุ้ยตายด้วยโอ้โหเป็นบอทนั่นเองนะผมนี่ก็ ใช่ยอดนะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ50 กว่าแล้ว ตายไม่ตายโอ้โหเพื่อนมันแย่งคิว อุ้ยมีการยิงกัน ยิงครับ โอ้โห เห็นคนอย่างนั้นไม่ใช่นะ โอ้โหแบบนี้ก็ยากพอสมควรนะสำหรับผมเฮ้ยมาโอ้โห M4 กดซื้อของกัน ช่วงซื้อมา1 วิได้หมดลงแล้วโอ้โห1 วิ ผม ถ้วยนี่น่าเยอะสุดครับ ช่วงซื้อของแค่1 วิเอาเวลาไหนจะไปซื้อเนี่ยเอ้ยแม่งกลัวว่ะ เข้ามาก็โดน แล้วใช้ได้เราได้ใช้ได้แต่ปืนพกเอ้ยโอ้โหโอ้โห headshot headshot ครับผม แหม ไม้ จ้วงหน้า โอ้โหโดน headshot คืนนะครับผม อุ้ยฟันฟันฟันอุ้ยอุ้ยนี่ผมก็เทพเป็นนะเอ้ยหลบหลบ หนึ่งสมมติพบไงครับเจอมีดผมเข้าไป หนึ่ง อ๋อซื้อปืนอย่างนี้เหรอ เอามันไม่รู้ อ๋อไอ้เก๋เราใส่ เป็นแบบนี่ครับเราเป็น hitman เราเป็น hitman แล้วใส่ซิลเวอร์เลอร์เข้าไปซิลเวอร์เลอร์เดี่ยวด้วย โอ้โหดับอีกแล้วครับผมเอาสัก สี่ ไม่ใช่เพื่อนเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาถึงก็ตายอ่ะ เออนี่ปามาไปผมก็ถนัดปามาใช้ใหญ่นะ ผมเก็บเสียงด้วยโอ้โห เช็คซ้ายขวาให้ดีครับผม นั่งซุ่มอยู่แถวนี้กันครับ อ้าวผู้หน่วยต่อต้านผู้ก่อการร้ายและเพื่อนเราโอเคไป หนึ่งนั่นเองเป็นเอาเป็น หนึ่ง หนึ่ง A MCA 1นั่นเองโอ้โหเปิดตัวได้ด้วย โอ้ เพื่อนเก็บ <laughs> ก็ไม่ได้เก็บเลย ไอ้กู เราจะไปทางนี้ครับ ผมตัวพร้อมเราจะได้สู้ปืนใหญ่เป็นแบบ สู้กองตัวร้ายครับโอ้โหตายแล้ว <laughs> ผมนี่ โลกลาวมากเลยจริงๆผมนี่แม่งกากจริงอะไม่อยากบอกเลยไม่อยากพูดมากเลย แม่งกากได้เดินไปกากอย่างแพ้เลยครับโอ้โหแม่ง อะไรของผมเนี่ย โอ้โหฆ่าไม่ได้เลยครับผม ใช้ปืนนี้อีกแล้ว AMC A1 ใช้ M4A1 นั่นเอง อุ้ยฐานเปิดมาก็ตายซะเปิดมาก็ตายซะเปิดมาก็ตายซะ จนมาตายปั๊บเลยนะครับผมโอ้โหแม่ง นี่เป็นภาษาไทยด้วยนะผมดูเฮ้ยระเบิดแบ็คฟิปน้อยหนักน้อยหนาพิมพ์ นี่คือเราต้องนั่งแล้วอุ๊ ตกใจ ผมก็ได้ใช้ปืนนี้ด้วยแสดงว่าเงินหมดแน่นอนครับ เกมนี้จะมี point นะครับการเล่นคนเดียวจะมี point ให้เราเก็บ โอ้โหโอ้โหมาดักกันอย่างนี้ก็ตายซะครับโอ้โหเลือดเหลือเก้าทำไม่ได้เนี่ยโอ้โหเลือดเหลือเก้า ก็ช่วยเพื่อนนะเลือดเหลือเก้า ยิงกันทำไมยิงกันทำไม สบายครับผมสบาย นั่งครับนั่งเป้าจะนิ่งครับผม นั่นคือเป้าจะนิ่งนะเป้ามันกว้างนะโอ้โหมาปีแล้วครับผม โอ้ยใครเข้าตัว โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ตายตายตายครับตายครับนี่ เจอ ZeRoLek คนนี้เข้าไปจะร้องไห้เหรอเนาะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเอาตายอีกแล้ว โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าผมจะกากได้ถึงขนาดนี้ นี่ครับทางนี้ เฮ้ย มีคนตามเนี่ยทางว่ากูได้สิกูนี่สิกูไป ยอมก่อนยอม โอ้โหไม่ทันตั้งตัวครับผม ไม่ใช่ไม่ทันตัวไม่ได้ตั้งตัวเลย โอ้อาจจะมี frame drop ไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยอาจจะ lag ไปหน่อย ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ กูก็เกิดมาพอดีเอาแล้ว เดินเข้าไปกาดเขายังแพ้เลยเฮ้ยอยากเปลี่ยนปืน ปืนไม่มีแล้วตอนนี้ พัก Counter Strike Go นี่ยังเป็นปืน หรือว่าพักอยู่นี่ก็ไม่แน่ใจ เดินไปตายเดินไปตายเอาอะไร เอาช่วง1 วิหมดแล้ว ใช้1 วิ เอาละไป โอ้โหโดนไหลหลังนั่นเองครับผม ผมแม่ง กาดจริง ไม่ต้องเปิดอะเอาปิดไม่ให้เปิดอะใครยิง มาถึงทอง ตัวเขาปาระเบิดอาจจะตายนะหนักไปทอง นี่ครับขอให้ อุบเดียว ว่าเพื่อนไม่ครบก็ได้แล้วบุกเดี่ยว มีใครอยากมาด้วยโอ้โห มาทาง ไอ้เพื่อนนั่น โอ้โหมาตายโดนคุณพกอัดนะครับผม1 วิมัน แล้ว โอ้โหโหดกันจังตรงนี้นี่ โหดเลยขนาดนี้เดินไปตายเดินไปตาย นี่ผมกากครับ โอ้โหปืนพกยัง headshot ผมได้เลยผมแม่ง กากอะไรขนาดนี้ โอ้โห ผมแม่งกากอะไรขนาดนี้ไม่รู้นะครับ กากจะไม่รู้จะกากยังไงแล้ว อ้าว โอเค กดดีในการซื้อก็ไม่ได้นะโอ้โหนี่คือรอบสุดท้ายแล้ว ผมโดนคิวผม ขนาดคุณพงยังคิวผมได้อ่ะโอ้โหอะไรเนี่ยไม่น่าเชื่อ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 เลย ผมมันกากจริงๆ อะไรเนี่ยเฮ้ยผมไม่เข้าใจแล้วนะ อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปตายเดี๋ยวไปตายโอ้โห น่าใจจริง แล้วเราตามคนนี้ไปแล้วนะ100 นัดนั่นเอง มาเข้ามา เพื่อนเข้ามาแล้ว เพื่อนอยู่ฝั่งนู้น โอ้โหยิงไงก็ไม่ตายแล้วผมแม่ง แบบว่า กราบจริง อ่อนมากเกมหมดแล้วผมไม่ทำเกมแบบนี้ ถ้าเล่นมีดว่าไปอย่าง แต่ขวาไม่มี ข้างเคลียร์นะครับ ผมล่ะเคลียร์ครับผม เคลียร์อยู่หลังไม่เคลียร์แน่นอนตรงนี้ เฮ้ยไม่ได้ฆ่าใครคนเลย อุบกอุบกอุบก โอ้โหถ้าคุณพกเขายังคิวผมได้อะผมแม่ง อ้าวจนได้แล้วครับ ไม่คิวได้ตัวเองดิ นี่แอบเนี่ย โอเคก็มาดักล้อครับเขาจะมาวางหน่อยตรงนี้วาง ตายตายครับผม ครับบอกแล้วผมจะทำก็ทำได้ไม่ได้ขาดกระดาษขนาดนั้น โอ้โหเมื่อกี้มือนิดนึงมือปุ๊บตายปั๊บเลย อันนี้ครับช่วยเพื่อน นั่งครับนั่งอยู่ ตี headshot ครับผม โดนหลังของตัวคิว ทหารหน่วยเข้ากล่องเข้ากล้องก็ได้ ว่ามาทางนู้นทางนี้ เราไปไหนนะเอาหลงนะ หลงเลยง่ายขนาดนี้นะ มันดักแบบฟลิปเป็นเองทางนี้บ่อยๆนะ ไม่เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวขวาตรงเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเราจะเจอศัตรูตัวนึง ผมนะครับ อู้หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเนี่ย อุ้ยนี่ที่สองใช่ไหมครับ ตัวนึงครับ ช็อตครับผมไม่ให้ช็อต นัดที่สองจริงด้วยโอ้โห แต้ม นี่ผมตรงนี้ผมเพื่อ อูหลับอีกแล้วครับผม ผมมันจะตายขนาดนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องเอาคืนต้องเอาคืนต้องตายต้องตาย เอาคืนผมมีบอทให้ช่วยยิง ตายละ headshot แม่งต้องเอาคืนต้องเอาคืนยิงทำไม ไม่ได้แล้วไม่ได้ยกหลบยกหลบแบบ ตายตายเท่าไร131แต้ม131ไม่ยอมไม่ยอมแพ้ สาให้หมดแม็กปืนนี้อย่างเดียวให้ลูกพกได้ มาถึง headshot เลยอะไรขนาดนั้นเฮ้ยอะไรเนี่ย กด F5 เอาไว้อ๋อถ่ายภาพครับผม F5 คือการถ่ายภาพนั่นเอง เนี่ยฟังละ มาทำไมมาทำไมมาทำไมเอามาหาน้องๆไม่ต้องขอบคุณมา แล้วผมไปทางเนี้ย โอ้โห headshot เลยทีเดียวเชียวนัดเดียวหัวแตก โอ้โหเกมแนวนี้ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยไม่ทำอะไรเลยแต่ว่า ยิงไปแล้ว คนอื่นไม่ยิง มีก็ยิงมีก็ไม่ยิงมีก็ยิงยิงกับเราไอ้เพื่อนแย่งเพื่อนแย่ง เพื่อนแย่งหรือเพื่อนเราช่วย หลังเพื่อนนะหลังเพื่อนนะ ไปอ่ะ โอ้โหอยู่นี่เนียนมากไม่รู้จะเนียนไปไหนครับอะไร มันจะมีส่วนยิงเพื่อนเราอยู่ เฮ้ยแล้วข้างหน้ามันบังอะอะไรวะ โอเคครับ สุดท้าย ก็คือรู้สึกว่าทีมผมจะเป็นฝ่ายชนะตั้งแต่จนได้ทีมผมเป็นฝ่ายชนะนั่นเองโอเคครับผม ไปกันต่อเลยนี่คือ8 วิ 16 วิจะเปลี่ยนแมปใหม่แล้วไปเปลี่ยนด่านกัน โอเคผู้ชนะคือทีมเรานี่ครับอยู่ที่2นั่นเองของปิงโอ้โหไม่ใช่นี่อันนี้คือปิงนะปิงเรา128โอ้โหเยอะมากแต่ก็พอลื่นนะคะแนนนะครับ43โอ้โหคุณคนก็เก่งมาไหนครับปิงแค่เท่าไหร่เองเราโหลด map เดี๋ยวกลับมาต่อนะครับรอ map ก่อนโอเคบ๊ายบายรอโหลด map นะ